สวัสดีครับ มื้อนี้พากันมาหาเก็บอีหลอกครับ อยู่ภูครับ อยู่ภู
ตีนภูพี่น้องเอ้ย
ลงรถกับพ้อแล้วครับ
ครับ นี่พี่น้องต้นหนึ่ง
ลงรถมากับพ้อแล้วครับ อยู่ข้างรถเลยครับ นี่ครับ
อีหลอกพี่น้อง
เพียเต็มเลยครับ หาอยู่หากินครับ
ต้นน้อยครับ ต้นน้อยบ่มันดอก
ต้นน้อยปล่อยมันใหญ่โลด สองต้นแล้วครับ
สองต้นแล้ว ผักอีหมบครับพี่น้อง
ผักอีหมบครับ
นั่นครับต้นหนึ่ง อีหลอกน้อยหลายๆ พี่น้องกำลังขึ้น
มันกำลังขึ้น ฝนตก ฝนตกสี่ห้ามื้อติดแล้วครับ พายุเข้า เจ้า อีหลอกต้นน้อยๆ กำลังขึ้น พากันกำลังแตก
เด้อพี่น้อง ผักอีหมบครับ
หาอยู่ตามธรรมชาตินี่แหละครับ
แซ่บนี่ครับ
ขั่วใส่หยังนะครับ
ใส่เนื้อใส่กบแซ่บโพดแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกมันต้นไม้อยู่ครับ
มันกำลังสิเกิดครับ
อาทิตย์หนึ่งอาจจะใหญ่อยู่ครับ
บรรยากาศครับ พ้ออีกแล้วครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งไอ้ โอ้ ผักอีหมบหลายๆ ครับ มันกำลังพากันขึ้น อีกแล้ว พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ
อีหลอกนี่แล้วมันสั่นพี่น้องเอ้ย
เนี่ยอีกดอกหนึ่ง
แก่แล้ว
พุ่นครับ อีหลอกอีกต้นหนึ่งพุ่น
ใช่ครับ
พุ่นครับ
เออ
มุดอย่างเดียวครับ ทีมงานนี่ ลุยครับ สายลุยครับ สองต้น อึบ นี่ครับ อีหลอก
ครับ แต่มันเป็นหมากครับ
ต้นผักชีป่า เขาไว้เฮ็ดหยังกินครับ
เฮ้ย เก็บหมากมันไปแกงครับพี่น้อง
พ้ออีกดอกหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวครับ ดอกมันยังงามเลยครับ อันนั้นก็ได้อีกดอกหนึ่งครับ นี่ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้ว อึบ เพื่อ สองดอก โอ้ หลายครับ โอ้ ลุย นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง อันนี้เอาบ่ครับ แก่แล้ว ลุยเลย เอาได้ไป
อีกดอกต้นนึงครับ
เพีย โอ้ ดงมันต้นนี่ไหมครับ เพีย อีกดอกหนึ่งอ่ะ ผุ่นก็อีกดอกหนึ่งผุ่น เพีย อีกดอกหนึ่งไอ้ โอ้ หลายครับ หลาย เพียครับ สามดอก หกดอก ดงมันได้เนี่ยครับ ผุ่น ไอ้อีกดอกหนึ่งอ่ะ ฮะ อึบ เนี่ยอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง อึบ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวครับ บักหลายดอกเลยครับ เดี๋ยว หนึ่งดอกหนึ่งอ่ะ อึบ สองดอก สาม
ยังมาถ่ายมูล
สี่ดอก เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าดอกหม่องเดียวครับ 10 โอ้ หลายครับ โอ้ ดึงเอา ดึงเอา โอ้ นะครับ อันนี้เอาบ่เนี่ย เฒ่าแล้ว ครับ หลายอีหลีครับ ดอกน้อยๆ กำลังสิขึ้น ผักอีหมูบหลายๆ ครับ โชว์นะครับ โอ้ แจ๋ว
มันยัง
ฮะ นี่อีกแล้วครับ ไม่ต้องย่างไปไกลครับย่างใกล้ๆก็พอแล้ว เนี่ย กำลังสิขึ้น ผักอีหมูบหลายๆครับ
อีดอกมันไงพี่น้องเอ้ย
อีหลอกหัวแต่ออก ยังมันไงต้องรอประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพุ่นแหล้วครับถึงสิ ไงอ่ะ
ต้นหน่อยได้อยู่
ดึงเอาอย่างเดียวครับ เอาทุกแนวครับ ตามภาษาคนอีสานครับ
โอ้ ยามไทยนี่เพิ่นบ้างไงเคยเห็นบ่นี่
อย่างครับ
ขี้สูตรนี่
เคยเห็นขี้สูตรป่ะครับขี้สูตร
แม่งเลย คนไทยเอิ้นชันลงค์ นี่คือเห็นไหม
ขี้มันคือ มันพากันเอาต้นใหญ่ไปหมดแล้วนี่กำลังสิออกครับเนี่ย ต้นนี้หน่อยอยู่ โอ้ครับบรรยากาศเขาครับ มาครับขัวกบใส่ใบอีหมูบครับใบอีหมูบที่ไปหามาเนี่ยครับ ไอ้เครื่องแกงก็มี ตะไคร้ ข่า หอมแดงพริกตำให้เข้ากันครับ แล้วก็ผัดให้หอมๆแล้วก็ค่อยใส่กบ แล้วก็ต่อไปก็ ใส่บักแข้ง ผัดหอมๆ มาทำการปรุงนะครับใส่รสดีจังหน่อยครับ แล้วก็ใส่ปลาร้า นี่ครับปลาร้า ตามด้วยชูรส น้ำปลายอให้หอมจักหน่อย แล้วก็ผัด แล้วก็ใส่ใบอีหมูบครับ เสด็จน้ำออกจักหน่อยครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ ให้ใบมันยุบลงครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ
ต้องขอลาไปก่อนเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณครับ